วิธีประกอบชั้นวางผลิตภัณฑ์ไร่เทพ แกะพลาสติกออก เมื่อแกะพลาสติกออกแล้วก็จะเจอทั้งหมด3ชิ้นนะครับ ขั้นตอนที่1เอาตรงนี้ก่อนเห็นไหม แกะออกมานะครับ ลอกเทปออก ติดตรงด้านใน หลังจากนั้นนะครับ ลอกเทปส่วนนี้ออกนะครับ แล้วมาประกอบกับชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ ให้มุมนี้ เสมอกับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ค่อยๆยกขึ้น ก็จะเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ เสร็จแล้วด้านข้างนี้จะมีสติกเกอร์ มีเทปลอกออก ติดเข้าหาด้วยกัน อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้จะมีเทปอีกหนึ่งอันนะครับ ลอกออก ยกขึ้น นะครับแล้วก็ติดเข้าหาด้วยกัน เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นชั้นวางซองเล็กๆนะครับ ใช้ด้านใน นี่ ให้เห็น ด้านที่ใหญ่อยู่ด้านในนะครับ จากนั้น เอาเข้าประกอบกันแบบนี้ โอเค เท่านี้ก็จะได้ชั้นวางผลิตภัณฑ์ไร่เทพแล้วครับ